สุขสวัสดีพี่น้อง อ่า ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกคือเก่า เรามากินเนื้อย่างครับ บ่มีเวียกมีงานนะพี่น้อง อั่น หมู่มาตั้งแต่ อั่น F C มาตั้งแต่ อั่น อ่า โคราชครับ โคราช แวะมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะ เอ่อ คนรูปหล่อ โอ้ย ขอบบุญขอบคุณ F C เออ ก็มากินมื้อนี้นะครับเนาะ มาเลี้ยง อั่น เนื้อย่างว่าซั้น เออ เพิ่นแวะมา มาทำงานทำการแถวนี้ล่ะวะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ เอ้า เบิ่งหน้า เป็นใดมากินนำกันเด้อ นี่ล่ะ เดี๋ยวเราตอบไว้ก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ กล้องรุ่นนี้มันมันดีนะ มันกลับถ่ายปั๊บกลับหน้ากลับหลังได้ บ่คือ iPhone มันเฮ็ดบ่ได้ มากินนำกันครับซุผู้ซุคน อ่า ผู้คิดฮอดคิดถึง อ่า F C นี่ล่ะมา เป็นใด เออ แซ่บบ่ มาธุระพอดีครับ แวะเข้ามา ก็เลย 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 ร้านก็แก่นจันทน์ครับ โฆษณาเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ ห่าเพิ่นให้เป็นสปอนเซอร์เรา แม่นบ่ <coughs> มื้อนี้ก็บ่หลายยายห่างครับ ตาม อั่น ประสาสัปเหร่อคือเก่าล่ะครับ บ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิจา ให้เบิ่งตามเสียงเว้าตามภาพเอาดีกว่าเนาะครับเนาะ พอได้ม่วนได้ซื่นนำกัน สิได้ขายของใจก็ขอบบุญขอบคุณ F C อ่า เพิ่นผู้เพิ่นมาเลี้ยงนะ มาต้อนมารับกันในมื้อนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาแต่โคราชว่าซั้น เอ้อ มาเยี่ยมมายามกันก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่น อือ ลางคนว่า อั่น มื้อนี้เขาไปชลบุรีเบิดครับ หมู่เสี่ยดม หมู่ อั่น ทีมงานเขาไปชลบุรี น้องฝนก็ไปชลบุรีครับมื้อนี้ คิดถึงอยู่ดอกน้องฝนนั่นไปชลบุรี ไปถ่ายไป ไปเป็นพริตตี้ครับ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วน้องฝน ครับ น่าจะกลับมาแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจักโมงแล้วก็ F C ตอนนี้จักโมงแล้ว
บ่ายสี่สิบเก้า
บ่ายโมงแล้วครับ บ่ายโมงแล้วก็น้องฝนก็น่าสิเดินทางมาก็สิมาถึง ก็สิมาถึงบ้านอยู่ประมาณค่ำค่ำพู้นแหละ ก็สิมานอน นอน น่าสิมื้อนี้น่าสินอนอยู่บ้านเสี่ยดมบ้านสลอคือเก่าล่ะครับ อืม สิมานอนอยู่บ้านสลอคือเก่านะครับเนาะ ก็นอนอยู่นี่ก็จั่งมื้อประมาณสองสามมื้อ เอ้ย มื้อนอนอยู่แล้วก็น่าจะกลับยโสก็บ่เกินวัน วันจันทร์หรือวันอังคารดอก อืม มื้อนี้ก็เว้าหาผู้สาวหลายคนแหน่จักหน่อย น้อง น้อง น้องนุ่นก็ไปทำบุญครับ ไปทำบุญ น้องนุ่นก็บ่สำบายนำช่วงนี้ไปทำบุญนะครับเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเรา นี่มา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  โอ้ สั่นแท้เนาะ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว stop ไว้ก่อนครับ มา มากินนำกันครับ F C ทุกคนทุกคน แซ่บแซ่บเด้อมื้อนี้ F C เพิ่นเลี้ยง โอ้ ดีใจหลายครับ ดีใจหลาย มามามาแซ่บแซ่บเดี๋ยวสิดม เดี๋ยวเสี่ยดมสิสงสัยนะว่ามากับไผ มื้อนี้บ่มีผู้สาวมานำดอก เจ้าบ่ต้องย้านดอก ผู้สาวบ่สบายนอนอยู่บ้าน บ่สิเอามานำล่ะบ่ยอมมานำ มามามาเด้อครับเด้อ ทุกผู้ทุกคน ผู้ที่น้อยที่ถึงกะมื้อนี้ก็กินอยู่แก่นจันทน์ แก่นจันทน์ไอ้ประโคนชัยครับ ก็อาจสิบ่ได้ไปกินอาหารทะเลนำเขาก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็หลายคนหลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าเป็นหยังสปคือบ่ได้ไปชลบุรีนำเขาเนาะครับเนาะไปมื้อวานมื้อก่อน พอดีผมติดเผาศพครับติดงานด่วน ติดงานเผาศพผมก็เลยบ่ได้ไป ไปงานนำเพิ่น บ่ได้ไปงานอ่าคูโบต้าฟาร์มนำเพิ่นเนาะครับเนาะผมก็ อยากไปอยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยคนเรามันต้องมีอุปสรรคนิดหน่อย อ่ามีงานมีการงานของข้อยบ่สามารถสิเลี่ยงมื้อได้บ่สามารถสินัดได้บ่สามารถสิเลื่อนได้เนาะครับเนาะก็ต้องเข้าใจตามนั้นตาม เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อื้อเข้าใจตาม เอฟ ซี ทุกคนทุกคนพูดถึง หรือจั่งใดก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ มามาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นเนาะอ่าผู้ใดหิวผู้ใดอยากก็มากินนำกัน นะครับเนาะ มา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  อยากแซ่บบ่ โอ้ยร้อนครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นครับเพิ่นมาเลี้ยงมายามมื้อนี้เรา มาเลี้ยงมาหยังก็ ขอ นี่จักหน่อยนะครับเนาะ เนื้อเพิ่นก็สดใหม่ซุมื้อครับ ถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็สิได้รู้อยู่ดอก ว่าแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิสั่งอีกจักชุดอยู่ครับ มันได้อิ่มอยู่ นิ่มไปหมด มาเด้อพี่น้องเด้อ จวด เสียงชัดบ่หรือเสียงค่อยโพด ลืมเอาสติกเกอร์มานำตั่วมื้อนี้เอามาส่งสติกเกอร์ให้เขา เคอรี่มันเปิดบ่วะวันเสาร์
บ่เปิด
แม่นบ่
เอ้ยเปิดแล้วมั้งแต่วันอาทิตย์หยุดสองมื้อ
เด้วันอาทิตย์กูก็เห็นมันไปส่งของบ่อยู่
มันส่งไงแต่บ่เปิดรับ
โอเค มา มานำกันเด้อครับเด้อ มามาครับมา <coughs> เราบ่เน้นเราบ่เน้นผักครับเราเน้นตอนครับพี่น้อง เน้นตอนเด้อ ครับเป็นไง เว้าเรื่อง ขึ้น เว้าดีบ่วะ บ่ต้องเว้าดอกเนาะเดี๋ยวให้เขามาสัมภาษณ์เอาดีกว่าเรื่องขึ้นสถานะ เดี๋ยวให้เสี่ยดมมาสัมภาษณ์เอาข้อยเว้าไปมันบ่ม่วนดอกพี่น้องอืมต้องให้เสี่ยดมเป็นคนสัมภาษณ์ แซ่บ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 มันคือเขียนนะวะ กินผักอยู่เห็นว่าก็ได้ มันบ่กินได้ผักอิ่มยัง
อืม มันมีอีกไหม
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
บ่เลี้ยว มีคนอย่างมีเขากินเต็มที่ครับ เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เฮาก็ สไตล์สรว่าแหละครับอืมอิ่มจังอิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบครับคือกันนะครับ มากินอย่างเยอะครับช่วยห้าบาท <laughs> นั่นมาพี่น้อง อิ่มจังตังอยู่ครบ ไฟเริ่มดับแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะสั่งชุดใหม่มา เดี๋ยวเลยกินน้ำก่อนจะค่ำ กำลังได้เปลี่ยนนาทีหนึ่งเออที่มีหยังบอกกับ เอฟ ซี เนาะ แม่นบ่ เอฟ ซี มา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  แซ่บเลยนี่ ขอนก้นแล้วครับกำลังเข้มพอดีเลย เออฮ้อน เห็นแม่อีนี่อยู่นี่ อย่าอย่าอีดอย่าอีดบ่ก็สิอย่าอีดนี่ มาครับมา คลิปนี้กะ มากินเนื้อย่างครับบ่เว้าหลายยายห่างกะ ฝากขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนเข้ามาเบิ่ง อืมผู้เบิ่งจบผู้เบิ่งบ่จบก็แล้วแต่เนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณ กะเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อืมก็สิฝากช่อง YouTube ให้ FC มันอยู่แต่ว่าเพิ่นยังคิดชื่อช่องมาได้ถูกเนาะ อืมจักว่าสิชื่อช่องหยังดอกว่าสิถ่ายช่องมุนอุ้ยปุ้ยว่าซั่น อืมช่องซัมบะปิครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ อย่าลืมติดตามครับเบิ่งแล้วม่วนแล้ว ขอบคุณขอบคุณครับสำบายดี